คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายโปสเตอร์แล้วก็สปอตสำหรับคอนเสิร์ตของน้อง Gun เดอะสตาร์ที่มีชื่อว่าถึงไหน
ถึงกัน
นะจ๊ะไปดูกันนี่เขาไปถ่ายกันที่ฉัตรสตูดิโอสุขุมวิท ห้าสิบแอล
อ้าวไม่ไม่รอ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 
น้อง น้องกันบริหารกล้ามเนื้อปากนิดหนึ่งนะคะ
อ๋ออ๋ออันนี้บทอันนี้ไม่ได้ท่าถ่ายใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หาวด้วยไม่ใช่อะไรนะคะอ้าปากนิดหนึ่งนี่เท่เท่
อ๋อนี่โอ้โหหล่ออ่ะหล่อ หล่อมากเลยอ่ะอ้า
เวียงไม่ปัดโทนี่นะคะอย่าขอมากเดี๋ยวปาไม้ใส่นะคะอันนี้ไม่ใช่นี่เป็นท่าเขา
<laughs>
เป็นท่าโอ้โหแล้วดูไม้มีหลากหลายให้ได้เลือก จะใช้ไม้อะไรเยอะขนาดนั้นคะคุณน้อง
มันเท่ไงพี่แม่มันเท่นะ
อ๋อมันมีไม้จ่อปากเยอะๆดูดิดูดิ
ใช่มาจอปากแบบ
โอ้โห
นี่ดูดิเห็นปลาเห็นปลาอาร์ตปะ
ไม้เป็นสิบ art
อาร์ตมากเห็นไหม
art มากนะคะถึงว่าไม้หายไปไหนนะคะ
ครับผมวันนี้ครับกันมาถ่ายโปสเตอร์แล้วก็สปอตครับเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของกันครับผม ชื่อคอนเสิร์ตว่า ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตครับ ครับสำหรับคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นความวาไรตี้ครับแล้วก็เป็นการมอบความสุขแบบหลากหลายแบบไม่จำกัดของกันด้วยนะครับผมซึ่งจะบอกว่า ภูมิใจมากๆครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่กันได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับแบบเต็มรูปแบบเป็นของตัวเองครับแล้วก็ จะบอกว่า ตั้งใจมากๆกับกับคอนเสิร์ตนี้นะครับผมแล้วก็หวังว่าหลายๆคนคงจะ ให้การตอบรับที่ดีกับกับกับการที่จะมาร่วมดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าความหลากหลายเนี่ยนะครับมีทั้งความหลากหลายในเรื่องของเพลงครับแล้วก็ความหลากหลายของแขกรับเชิญนี่จะบอกว่าเลยว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆซึ่ง รับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนครับผมอย่าลืมนะครับผมวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับผมเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของกันนะครับจัดขึ้นที่พารากอนฮอลล์ครับแล้วก็เปิดโอกาสให้จองบัตรกันได้นะครับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมครับก็ จองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
นี่นะจ๊ะเอาบอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคอนเสิร์ตของน้อง Gun เดอะสตาร์นะจ๊ะจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ที่พารากอนฮอลล์นะคะ
โอ้
แขกรับเชิญก็จะมีโตโน่ริทเซนหรือเปล่ายังไม่รู้อุบไว้ก่อน
โอ๊ยพี่
นะคะ
มาว่า
อะยังไม่รู้อุบไว้ก่อนนะคะแล้วก็สามารถที่จะจองบัตรกันได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์แต่ว่าเป็นวันที่
อื ม
ยี่สิบหก สิงหานะจ๊ะ
จ้ะโอ
นี่แล้วก็ติดตาม้กัน
ใกล้แล้ว
ค่ะ